ยังของสาวแม่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel ครับ เรียบร้อยแล้ว ไฟมันจะเปิดมาติดหลอดหนึ่งนะ วัดบ้านเมืองจันทร์
ขออนุญาตเด้อ อาปาดุกเขา ขอเชิญพร
ฮะ
วัดเมืองจันทร์ของเราที่
บ่ฮู้แล้ว บ่ได้ยินหยัง บ่ฮู้เรื่องเลย
วันนี้เป็นวันแรกของงาน
บ่ บ่ฮู้ บ่ได้แนม
ปราสาทเมืองจันทร์ของเรา คืนนี้
มันเป็นแนมโทรศัพท์อยู่
เจริญพุทธมนต์ เพื่อให้เกิดสิริมงคล
เขาอย่างงั้นบ่ งานอยู่บ่
ขอเรียนเชิญเจริญพรเด้อ เป็นกำลังใจต่องานบรรณว่า
เออ
มื้อนี้มีการเจริญพุทธมนต์ ตัวนี้สาธุ
ไฟมันแตกแฮง
ฮะ
ไฟมันแตก
เรื่องหยัง
เพื่อนแพง
เพื่อนแพง
กองไทย เป็นโจ เตรียมการ เตรียมการ เตรียม
พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ จะได้ชมมหรสพนะ วันนี้มีหนังนะครับ คืนละสองเรื่อง วันนี้ท่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ร่วมกับทุกท่านนะ ได้เอาหนังมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ขอเวลาลองเครื่องเสียงครับ ในด้านสักครู่เราจะเริ่มความมันกันเลยนะครับ นะ ศาสนพิธีเพิ่งเสร็จสักครู่นะ ท่านผู้ชมที่ได้ยินเสียงแล้วรีบมานะครับ
2 ทุ่มครึ่งบอกมัน
2 ทุ่มครึ่งนะ ท่านดีเจนะ สองครึ่งนะ อีก5 นาที
คนมันหวานเนาะ แม่ม มึงสิมาเงินแต่งลูกสาวกูบ่ แม่มมีผัวเป็นผู้อื่นบ่ได้ แค่นี้แม่มก็ข่อยพ่อแม่ไปทางหุ่น ข่อยสิพิสูจน์ให้เจ้าเห็นว่าข่อยไม่ได้เป็นแค่บักกระจอก ความรักของข่อยมีค่าหลายกว่าเงิน มันต้องเป็นตำนานผีอีสาน บางคนต้องเลิกยุ่งกับอีแม่ ข่อยฮักแม่ม บ่ต้องยากหลวงพ่อเสกโซมันไปเรียบร้อยแล้ว
สาวๆที่อยู่ตรงหน้านะครับ ไม่ต้องอายครับเดินเข้ามาเลย เรามาดูหนังด้วยกันวัฒนธรรมบ้านเราเดินเข้ามาหนูเดินเข้ามา
บรรยากาศช่วงสายตัวอย่างนะครับ
มันต้องฮ้องอย่างนี้มึง อินเตอร์หน่อย
บรรยากาศช่วงฉายตัวอย่างบางตอนนะครับ คนก็จะมีมาย้ำมาย้ำครับเพราะว่างานเพิ่งเริ่มวันนี้เป็นวันแรก
เป็นไรบ้างครับ
งานมีวันที่15ครับ11 12 13 14 15 เมษายนนี้ วัดบ้านเมืองจันทร์ตำบลเมืองจันทร์อำเภอ เมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นงานทำบุญ งานประจำปีงานไหว้พระธาตุเมืองจันทร์
ที่บ้านส้มปล่อย มีที่นาติดดอยแต่นะเจ้า
นาติดดอยที่มึงจ้างไปขุดงูสิงมาแกงนะก้า
ส้มปล่อยกินงูสิงด้วยครับ
The Master is held prisoner in Tower Grey Prison.
500 years. No one has ever escaped. Anyone who can get to the top is free.
ครับในด้านภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับเดี๋ยวจะซับความมันเรื่องอะไรไม่บอก
She's an evil bitch.
What in God's name is happening?
My people are suffering. I must help save them.
ขอบคุณไปทางท่านผู้ใหญ่จินดาเมืองจันทร์ครับ ขอบคุณท่านคณะกรรมการ กราบขอบคุณไปทางพระครูสุวัจน์จันทกุล และคณะสงฆ์ทุกรูปที่ร่วมให้เกียรติบุญมามารับใช้
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ในด้านภาพยนตร์